Google Maps ชื่อที่ทุกคนคุ้นเคย มันเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจยามเราเดินทางไปในเส้นทางที่ไม่เคยรู้จัก เพียงแค่เปิดแอป เราก็สามารถเห็นเส้นทางที่ควรไป ระยะเวลาที่ต้องใช้ และแม้แต่ภาพจริงของถนนหนทาง ผ่านฟีเจอร์ที่เรียกว่า Google Street View ฟีเจอร์ที่กลายเป็นเหมือนหน้าต่างสู่โลก ที่ใครๆก็สามารถเปิดขึ้นมาส่องดูได้ และในบางครั้งมันก็เผยให้เราเห็นเรื่องราวที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะถูกบันทึกไว้ ผู้คนมากมายเปิด Street View ด้วยเหตุผลต่างกัน บางคนอยากดูร้านอาหารหรือที่พักที่กำลังจะไป บางคนอยากท่องเที่ยวเสมือนจริงในเมืองที่อยู่ห่างไกลหลายพันกิโลเมตร บางคนค้นหาบ้านเก่าในวัยเด็กเพื่อซึมซับความทรงจำ และบางครั้งก็พบภาพตลกๆอย่าง คนทำท่าประหลาด สัตว์เลี้ยงเดินตัดหน้ารถ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าโดยบังเอิญ แต่ในบางครั้ง ภาพเพียงภาพเดียวจาก Street View ก็สามารถกลายเป็นเบาะแสสำคัญในการคลี่คลายคดีที่ไร้ทางออกได้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในประเทศเยอรมนี ดินแดนที่เงียบสงบในยุโรปตะวันตก หมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวชอุ่ม และถนนสายเล็กๆ ที่ทอดผ่านอย่างสงบ นั่นคือสถานที่ที่เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวของการหายตัวไปของหญิงสูงอายุวัย แปดสิบสาม ปี ที่ชื่อพอลเลต พอลเลตเป็นหญิงสูงอายุที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับสามี มาเซล พวกเขาแต่งงานกันมานานกว่าครึ่งศตวรรษ ผ่านทั้งช่วงเวลาที่สุขสดใสและความยากลำบากของชีวิตด้วยกัน แต่โรคอัลไซเมอร์ได้เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง มันค่อยๆ ขโมยความทรงจำของเธอไปทีละน้อย คำพูดที่เคยคุ้นหายไป ภาพของคนที่รักบางครั้งก็เลือนราง เธอเคยเป็นหญิงที่ร่าเริง ชอบทำอาหาร และรักการปลูกดอกไม้ แต่ในบั้นปลายชีวิต สิ่งที่เหลืออยู่คือความสับสนและความโดดเดี่ยว แม้จะป่วย แต่พอลเลตยังคงมีนิสัยชอบเดินออกจากบ้านไปโดยไม่บอกใคร มาเซลในฐานะสามีจึงต้องคอยเฝ้าตามหาและพากลับบ้านเสมอ เขารู้ดีว่าภรรยาไม่ได้ตั้งใจหนีไปไหน มันเป็นเพียงอาการของโรคร้ายที่บังคับให้เธอหลงทางจากความเป็นจริง ทว่าในทุกครั้ง เขาก็สามารถตามหาและพากลับมาได้เสมอ จนกระทั่งวันนั้นมาถึง วันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ท้องฟ้าใส ลมอ่อนพัดผ่านหมู่บ้านที่เงียบสงบ มาเซลกำลังตากผ้าอยู่หลังบ้าน เพียงแค่นาทีเท่านั้นที่เขาหันหลังกลับไปทำธุระเล็กน้อย แต่เมื่อหันกลับมาอีกที เขาไม่เห็นภรรยาแล้ว ความรู้สึกแรกคือความตกใจ เขารีบเดินเข้าไปในบ้าน เรียกชื่อภรรยาด้วยเสียงดัง ตรวจสอบทุกห้อง ทุกตู้ ทุกซอกทุกมุมที่เธออาจหลบอยู่ แต่กลับไม่พบเธอเลย มาเซลรีบออกไปถามเพื่อนบ้าน เคาะประตูทุกบานด้วยความสิ้นหวัง คุณเห็นพอเลตไหม เธอเดินผ่านมาหรือเปล่า แต่ทุกคนส่ายหัว ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่าหญิงชราคนนี้เดินไปที่ไหน ความเงียบที่ได้เป็นคำตอบกลับมาทำให้หัวใจเขาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ การค้นหาเริ่มต้นทันที เขาโทรศัพท์หาตำรวจ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าพื้นที่ ใช้สุนัขดมกลิ่น ตรวจสอบป่าและถนนโดยรอบ แม้แต่เฮลิคอปเตอร์ก็บินวนอยู่บนท้องฟ้า ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความหวังว่า เธออาจจะเพียงแค่เดินหลงทางไปไม่ไกลนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ชั่วโมงกลายเป็นวัน วันกลายเป็นสัปดาห์ ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีเธอ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยเล็กน้อย บ้านที่เคยมีเสียงพูดคุยของคนสองคน กลายเป็นบ้านที่มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินไปช้าๆ มาเซลแทบไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง เขายังคงออกเดินหาตามถนนสายเล็กในทุกเช้า แวะถามร้านค้า โรงพยาบาล หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เดินผ่าน เพียงหวังว่าจะมีใครบอกว่าเห็นเธอ แต่ไม่มีใครตอบว่าใช่ หนึ่งปีผ่านไป แฟ้มคดีถูกปิดด้วยคำว่า ไม่พบเบาะแสเพิ่มเติม แต่ในใจของมาเซลมันยังไม่จบ เขายังคงเก็บเสื้อผ้าของเธอไว้ในตู้ ไม่กล้าแตะต้องสิ่งของที่เธอเคยใช้ มันคือการปฏิเสธความจริงที่เจ็บปวด ความจริงที่ว่าเขาอาจจะไม่มีวันเจอเธออีกแล้ว จนเวลาล่วงเลยเข้าสู่ปีที่สอง ความหวังค่อยๆ มอดดับลง แต่โชคชะตากลับเล่นตลกอย่างน่าประหลาด ขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งกำลังเปิด Google Street View เพื่อดูภาพถนนในละแวกหมู่บ้าน ภาพถ่ายเพียงภาพเดียว กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะในภาพนั้นปรากฏหญิงชราผู้หนึ่งเดินอยู่เพียงลำพังบนถนนสายเงียบสงบ ท่ามกลางบรรยากาศเวิ้งว้าง ใบหน้าที่เศร้าสร้อย และร่างกายที่เปราะบาง มันช่างคุ้นตาเหลือเกิน และเมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายของพอลเลตไม่มีใครปฏิเสธได้ว่านั่นคือเธอ วันที่รถ Google บันทึกภาพนั้นคือวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ วันเดียวที่เธอหายตัวไปพอดี ภาพนี้คือกุญแจที่ทำให้คดีที่ถูกปิดไปแล้ว กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ภาพหญิงสูงอายุในเสื้อกันหนาวสีขาวกำลังก้าวเดินอย่างเชื่องช้าไปบนถนนสายเล็ก นี่คือสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เปิด Google Street View เล่นโดยบังเอิญ ภาพที่ปรากฏนั้นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ มันคือพอลเลตหญิงวัย แปดสิบสาม ปีที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อ สอง ปีก่อน ข่าวการค้นพบแพร่สะพัดออกไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างรู้สึกประหลาดใจและตื่นตระหนก เพราะนี่ไม่ใช่เพียงภาพถ่ายธรรมดา แต่มันคือภาพที่ถ่ายได้ในวันเดียวกันกับที่เธอหายตัวไปพอดี วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ภาพนี้จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจไม่อาจมองข้ามได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนถูกเรียกกลับมาอีกครั้ง แฟ้มคดีที่ถูกปิดไปแล้ว ถูกนำออกมาเปิดใหม่ด้วยความหวังครั้งใหม่ ภาพถ่าย Street View ถูกพิมพ์ออกมาเป็นเอกสาร ถูกขยายบนจอทีวีในห้องประชุม และถูกใช้เป็นแผนที่ชี้นำทีมสืบสวน จุดที่รถ Google ผ่านและบันทึกภาพถูกวิเคราะห์อย่างละเอียด พิกัด จี พี เอส ถูกนำมาประกอบกับเส้นทางที่เธออาจเดินผ่าน บรรยากาศการสืบสวนเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็ปะปนไปด้วยความหวังที่ไม่เคยเกิดขึ้นตลอด สอง ปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่บางคนถึงกับกล่าวว่า นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะรู้ว่าเธอหายไปที่ไหน ทีมสืบสวนเริ่มลงพื้นที่ทันที ถนนสายเล็กในภาพ Street View ถูกใช้เป็นจุดตั้งต้น มันเป็นถนนที่ทอดผ่านหมู่บ้านเล็กๆ และวกเข้าสู่พื้นที่กึ่งชนบท มีป่ารกชัฏสองข้างทาง ต้นไม้สูงตระหง่านบังแสงแดดบางส่วน ทำให้ถนนในภาพดูหม่นหมองและเงียบสงบ ความรู้สึกที่ได้เดินตามถนนนี้จริงๆ คือความวังเวง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเงียบกว่าปกติ เจ้าหน้าที่เดินตรวจตราทุกจุดที่กล้อง Street View บันทึกไว้ พวกเขาเปรียบเทียบมุมกล้องจริงกับภาพถ่าย เพื่อหาว่าเธอเดินไปในทิศทางใด และภาพถูกถ่ายต่อเนื่องที่ตำแหน่งไหนบ้าง ทุกก้าวที่เดิน เหมือนย้อนเวลาไปยังวันนั้น วันที่หญิงชราคนหนึ่ง เดินออกไปโดยไม่มีวันหวนกลับ ชาวบ้านหลายคนถูกเรียกมาสอบถามเพิ่มเติม พวกเขายืนยันว่าจำได้ว่ามีรถ Google ผ่านเข้ามาในวันนั้น บางคนยังจำได้ว่ารถคันใหญ่ที่ติดตั้งกล้องบนหลังคาสร้างความสนใจให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครทันสังเกตว่ารถคันนั้นได้บันทึกภาพของหญิงที่หายตัวไปด้วย เมื่อทีมสืบสวนเดินลึกเข้าไปตามเส้นทาง พวกเขาเริ่มพบว่าถนนสายเล็กนี้ทอดเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนใช้สัญจร บางช่วงเป็นทางตัน บางช่วงเป็นเส้นทางลูกรังที่ตัดผ่านพุ่มไม้หนาทึบ และนั่นเองคือสิ่งที่สร้างข้อสงสัยขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าพอลเลตในสภาพร่างกายที่อ่อนแรง และจดจำเส้นทางไม่ค่อยได้ จะพลัดหลงเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้โดยไม่สามารถหาทางออกได้ ภาพ Street View ถูกซูมเข้าซูมออกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อหาจุดบ่งชี้เพิ่มเติม แม้กล้องจะถ่ายกว้าง และรายละเอียดไม่ชัดเจนเท่ากล้องมืออาชีพ แต่การที่เห็นเธอในสภาพเดินเดียวดายก็บอกได้อย่างชัดเจนว่า หลังจากภาพนั้น เธอไม่ได้กลับบ้านอีกเลย การค้นหาเริ่มเข้มข้นขึ้น เจ้าหน้าที่ปูพรมตรวจสอบพื้นที่ป่าละเมาะและพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากเส้นทางในภาพ เสียงเครื่องมือที่ใช้ตัดกิ่งไม้ดังขึ้น เสียงฝีเท้าของทีมค้นหาดังก้องไปในความเงียบของป่า ทุกคนต่างรู้ว่าพวกเขาอาจกำลังเข้าใกล้คำตอบที่ครอบครัวของหญิงชราคู่นี้เฝ้ารอมาเกือบสองปีเต็ม มาเซล แม้ร่างกายจะไม่แข็งแรง แต่ก็ยังยืนยันที่จะไปยืนอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆการค้นหา เขาเฝ้าดูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน ความหวังว่าเขาจะได้รู้ความจริง และความกลัวว่าความจริงนั้นอาจโหดร้ายเกินกว่าจะรับได้ และแล้วเส้นทางการค้นหาก็พาทีมเจ้าหน้าที่ไปยังพื้นที่รกชัฏริมทาง ที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาทึบจนแทบไม่มีใครคิดว่าจะมีใครเดินเข้าไปได้ง่ายๆ แต่หากคนคนนั้นคือผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่ไร้การรับรู้และสับสน ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงใบไม้เสียดสีกันเอง ทีมค้นหาค่อยๆ เบี่ยงกิ่งไม้และพงไม้ออกทีละน้อย จนเริ่มมองเห็นบางสิ่งที่ไม่เคยมีใครสังเกตมาก่อน
เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ใช้มือและเครื่องมือผลักพุ่มไม้หนาทึบออกไปทีละน้อย แสงอาทิตย์ส่องลอดเข้ามาเป็นลำแสงสว่างเพียงเล็กน้อยในพื้นที่ที่แทบไม่มีใครเดินเข้าไปถึง และในความเงียบนั้นเอง ทุกคนก็เริ่มเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น ร่างของหญิงสูงอายุในเสื้อกันหนาวสีซีดที่เริ่มผุพังไปตามกาลเวลา นอนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางพงหญ้าและกิ่งไม้ที่ปกคลุม ร่างนั้นไม่ได้ขยับอีกแล้ว มันคือจุดจบของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสับสนและความโดดเดี่ยวของพอลเลต เจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงพูดคุย มีเพียงความเงียบที่ปกคลุมในทั่วพื้นที่ เสียงหัวใจที่เต้นแรงของผู้ที่อยู่ตรงนั้นดังขึ้นในหูของตัวเอง บางคนก้มศีรษะ บางคนถอนหายใจยาว เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือบทสรุปที่ทั้งเศร้าและจริงที่สุด หลังจากสองปีแห่งการรอคอย เธอถูกพบแล้ว แต่ในสภาพที่ไม่มีใครอยากเจอ เมื่อข่าวการค้นพบแพร่สะพัดไปถึงมาเซล สามีผู้เฝ้ารอมาตลอด เขาแทบจะล้มลงกับพื้นทันทีที่ได้ยินคำว่า พบแล้ว ดวงตาของเขาเอ่อด้วยน้ำตา เขาเดินช้าๆไปยังพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่กันไว้ และเมื่อได้เห็นด้วยสายตาของตัวเอง หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบรัด เขารู้ว่านี่คือจุดสิ้นสุดของการตามหาที่เขาฝันอยากให้ลงเอยด้วยการได้กอดเธออีกครั้ง แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่านั้นมาก ภาพหญิงชราที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคู่ชีวิตผู้ร่วมแบ่งปันชีวิตกันมานับสิบสิบปี บัดนี้กลายเป็นเพียงเงาอดีตที่นอนสงบนิ่งอยู่ในพงหญ้า แม้จะเจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว แต่มาเซลก็ยังพยายามกลั้นน้ำตา เขาเอื้อมมือแตะเบาๆที่กระเป๋าเสื้อที่เธอใส่ แม้ร่างกายจะผุพังไปตามเวลา แต่เขายังจำได้ว่าเสื้อตัวนี้เธอเคยใส่ในวันที่พวกเขาไปเดินเล่นรอบหมู่บ้าน เป็นเสื้อที่เขาเป็นคนซื้อให้ เพราะกลัวว่าเธอจะหนาว
การตรวจสอบของแพทย์นิติเวชชี้ชัดว่า พอลเลตน่าจะเสียชีวิตในช่วงเวลาไม่นานหลังจากที่หายตัวไป เธออาจหลงเข้าไปในพุ่มไม้หนาทึบ อ่อนแรงเกินกว่าจะเดินออกมา แล้วไร้พลังที่จะร้องขอความช่วยเหลือ ความตายของเธอจึงเป็นความตายที่เงียบงัน โดดเดี่ยว คดีนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับทั้งชุมชนและสังคมวงกว้าง เพราะมันเผยให้เห็นความเปราะบางของผู้สูงอายุที่ป่วยด้วยโรคสมองเสื่อม พวกเขาอาจเพียงเดินออกจากบ้านโดยไม่รู้ตัว และไม่สามารถหาทางกลับมาได้อีกเลย มันยังสะท้อนถึงความโหดร้ายของโรคที่พรากความทรงจำ ความปลอดภัย และสุดท้ายแม้กระทั่งชีวิต สิ่งที่ทำให้คดีนี้แตกต่างจากคดีอื่น ๆ คือเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาท Google Street View ที่คนส่วนใหญ่มักใช้เพื่อการเดินทางหรือความเพลิดเพลิน กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยไขปริศนาคนหาย ภาพเพียงภาพเดียวที่ถูกบันทึกโดยบังเอิญ กลับสามารถนำพาตำรวจไปสู่จุดที่ร่างของหญิงชราถูกพบหลังจากการหายตัวไปนานถึงสองปีเต็ม เรื่องราวนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการบอกเล่าความเศร้าโศกของครอบครัวหนึ่งเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนคำถามสำคัญถึงเราในฐานะสังคมว่า เราพร้อมหรือยังที่จะดูแลผู้สูงอายุที่อยู่รอบตัวเรา ผู้ที่อาจไม่ได้มีแรงกายเหมือนเดิม และอาจไม่ได้มีสติปัญญาที่สมบูรณ์อีกต่อไป พวกเขาเปราะบางและต้องการความใส่ใจมากกว่าที่เคยเป็นมาสำหรับมาเซล แม้หัวใจของเขาจะสลายลง แต่การได้พบร่างของภรรยา ก็ทำให้เขาได้คำตอบที่เขารอมานาน ความเจ็บปวดกลายเป็นการยอมรับ เขากล่าวกับนักข่าวเพียงสั้นๆว่า ผมเสียเธอไปแล้วตั้งแต่ที่เธอหาย แต่ตอนนี้อย่างน้อยผมก็รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่นนี้ คือสิ่งที่สะท้อนความรัก ความสูญเสีย และความจริงของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุดคดีนี้ปิดฉากลงด้วยความเศร้า แต่ก็ทิ้งบทเรียนสำคัญให้กับทุกคน ไม่ใช่เพียงเรื่องการดูแลผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย แต่ยังเป็นการเตือนใจว่าชีวิตนั้นเปราะบาง และเราควรให้คุณค่ากับเวลาที่มีร่วมกันมากกว่าที่ผ่านมา เพราะเมื่อวันหนึ่งใครบางคนก้าวออกจากบ้านไปโดยไม่หวนกลับมา สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความทรงจำและความรักที่เราเคยมีให้กัน แล้วคุณล่ะ เคยหันกลับไปมองคนที่คุณรักบ้างหรือยัง ว่าพวกเขายังปลอดภัยดีหรือไม่